นี่แหละที่นี่แหละ
อืมทำไมดอกไม้มันสีไม่ค่อยสดเลยอ่ะ
พ่อแม่เราซื้อไว้แต่ไม่ค่อยมีใครมาดูแลเลยอ่ะสีมันก็เลยไม่ค่อยสดหรอมั้ง
อืมถ้าเป็นดอกไม้ของฉันนะฉันจะมารดน้ำทุกวันแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้มันด้วย
ก็เดี๋ยวต่อจากเนี้ยมันก็จะเป็นของเธอแล้วนี่
เออ
หลังจากวันนี้ก็ฝากดูแลด้วยแล้วกันนะ
อืมได้อยู่แล้วเรื่องต้นไม้ไว้ใจฉันได้เลย
ไม่ใช่แค่ต้นไม้นะ ดูแลฉันด้วย
เออรู้แล้วล่ะน่า
นี่กี้ สัญญากับฉันนะ ว่าเราสองคนจะอยู่ด้วยกัน รักกัน แล้วก็ทำให้ความรักของเราสองคนมันมีความสุขที่สุดอะ
อืม เดี๋ยวก็ต้องแต่งงานกันแล้วอ่ะฉันไม่จากนายไปไหนหรอกน่า
จริงๆแล้วอ่ะ ฉันไม่อยากบังคับให้เธอต้องมาแต่งงานกับฉันเลยนะฉันอยากให้กี้ ยอมแต่งงานกับฉันเพราะว่า อยากแต่งกับฉันจริงๆมากกว่า
เออ
ถ้าเกิดว่าวันเนี้ย ไม่มีกฎหมายบ้าอะไรนี่แล้วกี้ไม่จำเป็นต้องแต่งงานกับเราถ้าเกิดวันนี้ เราสองคนไม่ได้จับคู่กันกี้จะยัง อยากแต่งงานกับเราไหมอ่ะ
เออตา
ตอบมาหน่อยดิ ฉันอยากรู้ว่า ถ้าวันนี้ไม่ได้โดนบังคับ กี้จะยังอยากจะแต่งงานกับฉันไหม
เออ
ว่าไงกี้
อืมแต่งดิต้องแต่งอยู่แล้ว
<laughs> สัญญาแล้วนะ
อืมสัญญา
สัญญาแล้วนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะแต่งงานกันนะ
อืมสัญญา
<laughs>
ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้มรู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริง
นี่ครับทุกคนครับ skin ปืนลายโมโคฮะ splash ใหม่ลายโมโคเห็นไหมหูบวก damage 2แล้วก็ magazine อีกหนึ่งนะครับโอ้โหโคตรสวยใช้เลยแบบเนี้ยปั๊บโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยหมีสีแดงโอ้โห โคตรเท่ ไม่ใช่มีแค่ของผู้หญิงนะทุกคนครับตัวผู้ชายก็มีนี่ ก็มีสำหรับเซตนี้นะฮะมีทั้งของตัวละครผู้ชายแล้วก็ตัวผู้หญิงเลยนะดูโคตรเท่ยังไม่พอนะฮะยังมีชุดเป็ดน้อยอีกนะครับทุกคนครับเป็นแม้ชุดเป็ดนะฟุตบอลนะฮะโอ้โหโคตรเท่ครับนี่โคตรเจ๋งและใครที่เป็นคนชอบชุดฟุตบอลนะฮะนี่มาใหม่อีกหนึ่งชุดแล้วนะฮะอันนี้นี่เป็นแบบดำล้วนเลยนะทุกคนครับทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะครับผมสุดยอดและก็มีอีกหนึ่งชุดนะครับผมแสนสวยงามมันนี่สีทองอลามมีสีขาวด้วย <laughs> โคตรเท่ดูให้ทุกคนครับจะมีเอฟเฟกต์แบบเป็นเท่าหัวงูด้วยนะดูนะแป๊บหนึ่งนี่นะเห็นนะเหมือนงูไหมงูแหละนะฮะ และก็มี skin ปืน ice wall นะฮะ Booyah Day 2021 ด้วยนะครับทุกคนครับนะก็มาแบบเท่ๆแบบนี้เลยนะนี่ครับทุกคนครับและพาทุกคนมาดูสุดยอดชุดอีกหนึ่งชุดนะครับทุกคนครับเห็นไหมครับมันสุดยอดยังไงใช่ไหมครับเดี๋ยวนะฮะมีท่าเปิดตัวเฉพาะว่ะดูนะปั๊บนี่ไอ้เจ้าบินมาหน้าอายะ เห็นไหมฮะทุกคนครับมีค่าเปิดตัวโดยเฉพาะนะยังไม่พอนะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูท่าทางสุดพิเศษกันด้วยนะนี่ดูหน้าโอ้โหท่าเป็นบอลหน้าหมุนหมุนหมุนหน้าจับนี่ <laughs> ยังไม่หมดเว้ยยังมีท่าบีบอยสุดเท่อีกนะครับทุกคนครับเห็นไหมเนี่ยโอ้โหเต้นไฟลุกเลยนะดู โอ้โหสวยเกิน และสำหรับชุดนี้นะทุกคนก็สามารถปรับสีกันได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนครับแต่ต้องทำภารกิจก่อนนะเห็นนะ
โอ้ยมันพากันไปอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยไม่รอ เออ ทำไมไม่เคยเห็นต้ามีความสุขขนาดนั้นเลยวะเนี่ย
เอ้ย <laughs> เธอนั่นแหละ
อย่าเลยต้าแพ้แล้ว
โอ้ยไม่เอาละไม่เล่นเกมนี้ละเล่นอย่างอื่นมีไหม
ยังจะเล่นอีกเหรอเนี่ยไม่กลับบ้านอีกเหรอ
ไม่เอายังไม่อยากกลับอ่ะนานๆได้มาเที่ยวกันทีแถมได้เล่นอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะสนุกดีออก
นี่ตอนเด็กๆไม่เคยเล่นหรือไงฮะ
เออก็ใช่อะดิตอนเด็กๆฉันไม่มีเพื่อนสักคนนี่จะไปเล่นกับใครอ่ะ
ขอโทษนะ เออเอาอย่างนี้เดี๋ยวเล่นต่อก็ได้ครั้งเนี้ยเขาเรียกว่าวิ่งไล่แปะนะ
วิ่งไล่แปะมันเล่นยังไงอ่ะ
ก็มีอีกคนหนึ่งที่วิ่งหนีส่วนอีกคนนึงก็วิ่งไปแปะไง
อ๋อง่ายๆแค่นั้นเองเหรอ
อืมถ้าคนวิ่งหนีโดนแปะก็ต้องสลับกันมาเป็นคนไล่
เข้าใจแล้วงั้นฉันหนีก่อนเลยนะ
เอาเอ้ยไม่ได้ดิต้องมาเป่ายิงฉุบก่อน
ไม่เอา
ไอ้บ้าตาขี้โกง
มาแล้วมาแล้วโอ้ยอาหารทำพิษว่ะคุณ ดูอะไรอ่ะ
นี่คุณ ฉันเห็นต้าหัวเราะแบบนี้ มีความสุขแบบนี้ ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันนะ
เออ คงจะเป็นตอนที่มันยังเด็กๆเลยละมั้ง
นี่ฉันทำให้ลูกไม่ได้ยิ้มแบบนี้มาตั้งหลายปีแล้วเหรอเนี่ย
เออ นั่นสินะ ผมเองก็เหมือนกันอ่ะ
นี่คุณ หรือว่าเราสองคนจะคาดหวัง แล้วก็บังคับลูกของเราเกินไปอ่ะ ดูสิ พอเด็กคนนั้นเข้ามา ต้ากลับมีความสุข ต้ากลับยิ้มได้อ่ะ
อืม ก็คงจะจริงละมั้งว่าไปก็โชคดีนะที่ลูกเราที่จับคู่กับเด็กคนเนี้ย
อืมโชคดีของต้ามาแล้วล่ะ
<sighs> ก็ในเมื่อมันโตแล้วมันกำลังจะมีเมีย ต่อจากเนี้ยก็ยกชีวิตของลูกให้เป็นของลูกเถอะนะ
อืมต่อจากนี้อ่ะเราจะไม่บังคับอะไรลูกอีกแล้ว
อืม
ออกัส
อืม
ว่าไงอารมณ์ไหนเนี่ยมาหาฉันถึงบ้านเลย
อาจจะเป็นเพราะคิดถึงละมั้ง
หืมมาแปลกนะเนี่ยต้องการอะไรจะมายืมตังค์เหรอ
เปล่าไม่ได้จะมายืมตังค์แค่ อยากมีเรื่องมาบอกอ่ะ
อะไรอ่ะอ๋อหรือว่าออกัสอ่ะได้ไปเจอคู่ออกัสมาแล้วเหรอเฮ้ยเป็นไงบ้างอ่ะเธอน่ารักไหม
ยัง วันพรุ่งนี้นู่น
อ๋อพรุ่งนี้อ่ะถ้าเจอแล้วมาบอกด้วยนะเฮ้ยลืมไปเลยอ่ะถ้าพรุ่งนี้ออกัสไปเจอคู่แล้วแบบนี้ออกัสจะมางานแต่งเราได้ไหมเนี่ย
พรุ่งนี้เธอแต่งงานแล้วเหรอ
อืมพรุ่งนี้ครบอาทิตย์แล้วอ่ะสามารถแต่งงานได้แล้ว
แล้วทำไมรีบทำพิธีเร็วจังอ่ะจริงๆ2 อาทิตย์ค่อยทำก็ได้นะ
เออยังไงก็ต้องเข้าพิธีอยู่แล้วอ่ะก็เลยคิดว่ารีบทำให้มันเสร็จเร็วๆดีกว่า
กี้ ไม่นะ เธออย่าแต่งงานกับเขานะ
หืม พูดอะไรเนี่ยออกัส
คือ ฉันน่ะ ฉัน ชอบกี้นะ
ฮะ
เราชอบกี้มากๆเลย ชอบกี้มาตั้งนานแล้วรักกี้มากๆเราแค่ไม่กล้าบอกอ่ะกี้คิดเหมือนเราไหม กี้ นี่ชอบเราไหมอ่ะ
เออออกัสอย่าทำอะไรแบบนี้เลย
กี้ เรา ถ้าเราชอบกันเรารักกันอ่ะเราสามารถหนีไปด้วยกันได้นะกี้หนีไปอยู่เมืองอื่นด้วยกันนะ
กัสจะบ้าเหรอพรุ่งนี้นายก็ต้องไปเจอคู่ของนายแล้วนะฉันก็ต้องแต่งงานกับคู่ของฉันแล้ว
ไม่ ฉันไม่ไปเจอใครทั้งนั้นฉันไม่ยอมให้เธอแต่งด้วยอ่ะ ฉันชอบเธอนะ
แต่ฉันไม่ได้ชอบนาย
เออ
ออกัส
เออ
อย่าทำอะไรแบบนี้เลยนะกลับไปเถอะ
อืม เข้าใจแล้ว
เธอไม่เคยเอ่ยคำว่ารักกันมีแต่ฉันที่คิดไปฝ่ายเดียวที่อยู่กับฉันใช้เวลาด้วยกันนั่นเพียงฉันแค่คิดไปเองใช่ไหมโลกที่เธอกอดอุ่นไอ
นี่แกหยุดก่อน
แก
ฉันคือต้า เป็นคนที่ได้คู่กับกี้เอง
ไม่ต้องบอกฉันรู้อยู่แล้ว
ฉันก็คิดว่างั้น แกคงจะตามดูกี้มานานแล้วสินะ
มีอะไรจะพูดก็รีบพูดมา ฉันไม่มีเวลาคุยกับแกเยอะ
ฮะ ฉันได้ยินหมดแล้ว เมื่อกี้แกกำลังบอกชอบผู้หญิงที่กำลังจะแต่งงานกับฉัน ผู้หญิงที่เธอได้จับฉลากคู่กับฉัน
ใช่ ฉันบอกชอบเธอ แล้วทำไมกัน
น่าไม่อาย รู้ทั้งรู้ว่าเธอกำลังจะแต่งงานกับฉัน เธอมีคู่แล้ว แต่ก็ยังไปบอกรักเธออีก
ใครกันแน่วะที่หน้าไม่อายอ่ะ ภูมิใจมากเหรอที่เธอยอมแต่งงานกับแก ก็เป็นเพราะไอ้กฎหมายบ้าอะไรนั่น ถ้าไม่มีกฎหมายนั้น แกกับเธอไม่มีวันที่รู้จักกันด้วยซ้ำ
ใช่ ตอนแรกอ่ะ อาจจะเป็นเพราะกฎหมายที่บังคับเธอให้แต่งงานกับฉัน แต่ตอนเนี้ย ฉันมั่นใจ ว่าเธอเองอ่ะก็ชอบฉันแล้วเหมือนกัน
ไม่จริง กี้ไม่มีวันชอบแก
อยากพูดอะไรก็พูดไปเถอะ เพราะไงคนที่แพ้ก็เป็นแกอยู่ดี ไม่ใช่ดิ แกไม่ใช่คนแพ้ แกไม่มีสิทธิ์มาแข่งด้วยซ้ำ
แก
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ กี้อ่ะ เดี๋ยวฉันดูแลเอง ฉันคิดว่าฉันอาจจะดูแลกี้ ได้ดีกว่าแกด้วยซ้ำ
ก็ดี ยังไงกี้ก็เป็นของแกอยู่แล้วนี่จำไว้นะเว้ย ถ้าแกดูแลกี้ไม่ดี แกได้เจอกับฉันแน่
ฉันก็หวังว่า ฉันจะไม่เจอแกอีกนะ
เออคิดยังไงมาหาเราถึงที่บ้านเลยอะต้า
เอาพรุ่งนี้ก็ต้องแต่งงานกันแล้วนะ ก็เลยอยากมาหาก่อนไม่ได้หรอ
อืมได้
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกดูเครียดๆนะ หรือว่าคิดถึงใครอยู่
เปล่านะไม่ได้คิดถึงใครสักหน่อย
นี่ ถามเลยดิ ก่อนที่จะมาได้จับคู่กับฉันน่ะ กี้มีคนที่กี้แอบชอบไหม
เออ คนที่เราชอบงั้นเหรอ
อืม ก่อนจะมาเจอเราอ่ะ เคยชอบใครมาก่อนไหม
เออเรื่องนั้นมัน
ว่าไง มีไหม
เออไม่ ไม่เห็นจำเป็นต้องรู้เลยเออคุยกันเรื่องอื่นเถอะนะว่าแต่พรุ่งนี้เราเข้าพิธีกันกี่โมงนะ
ช่วงเย็นอ่ะ
อ๋อ งั้นช่วงเช้าก็ว่างอยู่อะดิ
อืม แต่เธอต้องมาอยู่บ้านเรานะ เพราะว่าแม่เราจะเป็นคนเตรียมชุดแล้วก็แต่งหน้าให้เธออะ
อ๋ออืมได้
เออ นิกกี้ กี้เต็มใจที่จะแต่งงานกับเราจริงๆใช่ไหม
เออจะแต่งพรุ่งนี้แล้วนะ ทำไมถึงมาถามอะไรแบบนี้เล่า
เราอยากมั่นใจอะ ว่ากี้อยากแต่งงานจริง
เอออืมแน่นอนอยู่แล้ว
กี้ กี้อะเป็นคนที่ทำให้เรารู้จักคำว่ารักเลยนะ
เออ
แต่กี้ จะไม่ทำให้เรารู้จัก ความเจ็บปวดใช่ไหม
เออต้าพูดอะไรของต้าเนี่ย
เราก็พูดเล่นไปงั้นแหละ พรุ่งนี้เตรียมตัวให้ดีนะเจ้าสาวของฉัน
เอออืม งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปอาบน้ำมาร์คผิวอะไรดีกว่านะ พรุ่งนี้เราจะได้เป็นเจ้าสาวที่สวยๆไง
เออ อืม โอเค งั้นเจอกันพรุ่งนี้นะ
อืม งั้นเราไปก่อนนะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะต้า
กับคนบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอ ต่อให้เธอขอฉันก็ทำให้เธอ ไม่ไหวถ้าเธออยากลบอยาก